ขับของซานิโหวตมาว่าให้แม็กอันเนี้ยวันนี้มันก็เลยเกิดเซอร์ไพรส์อันนี้ขึ้นมา
โอเค อ๋อครับผม
ทีเนี้ย ก็คือว่าอยากจะถามความรู้สึกนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างลงมาแล้วเจอแบบว่า the gang เต้นกันใหญ่อย่างนี้
อ่าฮะครับผม
เดี๋ยวก่อนอ่ะยืนด้วยกันยืนด้วยกัน
ปิดฝั่งฝั่งน้องโม
แม็กยืนด้วยกันลูก
กลูกันไป
ครับผม
ไม่มีใครกล้ายืนใกล้แม็กเลยเหรอทำไมอ่ะเดี๋ยวมาเร็วมาเร็วกลัวโดนจิก
เข้ามา ใช่ กลูไป ปึ้ง
นี่คือน้องเป็นแฟนคลับซานิด้วยหรือเปล่าครับ
กล้องนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
น้องแม็ก น้องแม็กกล้องนี้นะคะ
ดนตรีอะมันจะมีแค่48ใช่ไหม
ครับผม
กล้องนี้อ่ะ
จากตรงนั้นที่เราทำตั้งแต่แรกอะ
โอเค ค่ะ
มันจะต้องเป็นใช่
น้องๆสวัสดีครับ
พอผู้ชายเข้ามาปุ๊บ
ก็ขอแนะนำก่อนเลยนะครับผมแม็กเอผมนะครับแล้วก็นี่คือน้องๆที่เป็นแฟนคลับของซานิเลยนะครับผมก็คือว่า
ผู้หญิงทะลุออกเลยผู้หญิงอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น เยอะ คือมันเหมือนเดินผ่าน เดินจากฝั่ง
เมื่อกี้เนี้ยแม็กไม่รู้เรื่องเลยคือลงมาเนี่ยลงมาจากซ้อมงานกรุงศรีแฟนเอฟ กรุงศรีเอ Fan Festival นะครับซึ่งพอลงมาปุ๊บเนี่ยก็งงเอ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วลงไปเลย ลงบันไดได้ใช่ไหมคะตรงนั้น
ทำไมแบบมีน้องๆกลุ่มเนี้ยลงมายืนกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วอยู่ดีเขาก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นให้ผมเนี่ยผมก็แบบยืนดู มันมากครับคือเต้นดีมากนะครับแล้วก็รู้เลยว่าซ้อมมาเยอะแล้วก็พร้อมเพรียงกันมากใช่ป่ะ
นะ
ครับผมครับก็คือว่าก็งงเอ๊ะเต้นแล้วเราให้เรามายืนทำไมเนี่ย
คือหนูจะเล่นต่อแล้วออกไปนิดนึงค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือว่ามันเป็นการเต้นเพื่อเป็นการเอาของขวัญมาให้เราครับนี่นะครับเป็นของขวัญจากซานิครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับเป็นกำไลข้อมือนะครับเท่มากๆนะครับสมแล้วที่เป็นของซานินะครับผม
ตั้ม ตั้มกับน้องเต้ยเข้าไปอีก
ก็คือต้องขอบคุณน้องๆมากนะครับที่อุตส่าห์เอาของขวัญนี้มาให้พี่นะครับผมก็คือประทับใจมากๆจริงๆนะครับในเรื่องของเต้นแล้วก็ทั้งของขวัญด้วยนะครับแล้วก็น้องๆก็แต่งตัวน่ารักกันมากๆเลย
ลองดูได้ปะ
เหมาะแล้วนะครับที่
ถ้างั้นเป็น
เอาของมาให้ของซานินะครับ
โอเคให้พูดถึงซานินิดนึงแบบ
ของขวัญของนายน่ารักมากนะเราชอบมากๆเลยขอบคุณมากๆนะที่
คือไม่ต้องย้ายที่ ใช่
เอาของนี้มาให้เรานะครับแล้วก็ขอบคุณมากด้วยที่
no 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 ข้างหน้าข้างหน้าลูก
ให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสเอาของขวัญนี้มาให้กับเราด้วยประทับใจมากๆจริงๆนะแล้วก็มีโอกาสก็คือจะหาของกลับไปให้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
แค่ เปิดปุ๊บแล้วก็นั่ง สามารถปะ